พิษโควิด-19 มาถึงนี่ ให้เช่าที่ขอทาน คนพลุกพล่านผ่านไปมาเยอะมาก น่าสนใจแฮะ รอคนมารับ จนป่านนี้ ก็ไม่มีมาแม้แต่ยมบาล สงสัยจะเป็นเพราะเวรกรรมแน่ๆเลย ที่รัก คุณเห็นแว่นผมไหม หมายเหตุ นี่เป็นเรื่องจริง ให้เช่าเมีย ใครไม่มีเมีย มีบริการให้เช่า สนใจติดต่อ ร้านทองร้านนี้ ข้าจองไว้ก่อน ข้าต่างหากที่เห็นก่อน และจองไว้ก่อน ตั้งนานแล้วด้วย สังคมวันนี้ หาเงินเลี้ยงผัวขี้เมา ทำไมถึงต่างกัน ที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุก ประกาศจับ นายแต้ โจรจี้ปล้นหนังสือการ์ตูนเด็ก ประกาศขาย ลูกในท้อง ท้องไม่มีพ่อ ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงจึงประกาศขายในราคาถูกๆ หาเงินค่าสินสอดแต่งงาน อ่านหาเตี้ยเองหรือ นึกแล้วต้องอ่านอีก รับซื้อผู้หญิงที่สวยหน้าตาดีเพื่อมาเป็นเมียจำนวนมาก ที่ฉี่ค่าบริการครั้งละ5 บาท หยอดที่รูนี้ อุ๊ยตายไว้กิ๊ด น้ำหนักฉันขึ้นตั้ง2 ขีด เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ประกาศรับซื้ออุจจาระปัสสาวะ ไม่จำกัดจำนวนให้ราคาสูง ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่าง หมายเหตุ สามารถนำไปทำก๊าซเชื้อเพลิงได้ ให้เช่า